สำหรับค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับทุกคนโปรแกรมฟุตบอลก็ยังพอมีลีกหลักให้ติดตามกันอยู่บ้างนะไม่ว่าจะเป็นบุนเดสกาโชซีอาร์ลาลิกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ในช่วงรอบเย็นนะครับช่วงหัวค่ำจะมีไทยลีกด้วยก็ได้ลง ไว้ให้ทุกคนติดตามไว้ในโน้ตและสับบอลไวเข้าไปติดตามได้ทางหน้าช่องนะสับบอลไวรอบเย็นนะแล้วก็ส่วนรอบดึกวันนี้หน้าคลิปเอามาฝากติดตาม1คู่นะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมรอบดึกไปเจอกันในชมรมนะครับ1คู่วันนี้ทางหน้าคลิปไปกันศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในรอบเวลา 1:30 น.ฮัมบูร์กอันดับที่ 11นะครับเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาจะพบกับซังเพาลีอันดับที่ 9 นัดแรกทั้งคู่เก็บมาคนละ1แต้มนะครับผลงานของฮัมบูร์กนัดแรกเนี่ยพวกเขานะครับก็ เปิดบ้านนะครับขออภัยนะครับบุกไปเสมอกับมิเชลแกดบักนะครับที่0-0นะครับเจอกัดบักก็ยังเสมอได้ก็ถือว่ามีทรงมากๆส่วนทางด้านซังเพาลีเองนะครับแมตช์แรกเปิดบ้านเสมอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะแต่ทีเนี้ยพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยในข้อมูลข้างในเนี่ยนักเตะของซังเพาลีนะครับบาดเจ็บกันค่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญนะครับในเรื่องสถิติการเจอกัน3นัดหลังที่เล่นในบ้านของฮัมบูร์กตั้งแต่บุนเดส2นะที่เจอกันเนี่ยสรุปว่าเป็นฮัมบูร์กที่สามารถเอาชนะซังเพาลีได้ทั้ง3นัดติดต่อกันเลยนะครับสถิติคือคู่นี้จริงๆแล้วเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับและวันนี้ดูจากเงื่อนไขนะครับฮัมบูร์กมี1แต้มเท่ากับซังเพาลีก็จริงแต่ว่าวันนี้ตามเงื่อนไขแล้วนะครับในเรื่องน้ำหนักเนี่ยฮัมบูร์กแบกไว้อยู่เล็กน้อยนะวันนี้ผมมองว่าเป็นไปได้นะครับค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงด้วยบรรยากาศวันนี้พวกเขาเล่นในถิ่นตัวเองต่อหน้าเสียงเชียร์แฟนนะครับตรงนี้ผมว่าน่าจะทำให้พวกเขามีแรงฮึดได้นะครับวันนี้ผมว่าอย่างแย่ฮัมบูร์กจะมี1แต้มแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะคว้า3แต้มได้ไหมผมว่ามีโอกาสนะสำหรับทีมฮัมบูร์กเจ้าถิ่นวันนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับทุกคนห้ามพลาดนะสำหรับใครที่เป็น แฟนหมัดมวยนะครับรายการมวยวันแชมเปี้ยนชิพนะครับวันนี้ก็มีทัศนะมวยวันให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันเหมือนเดิมนะครับไปเจอกันได้ในชมรมทางหน้าช่องนะก็วันนี้ถือว่ามาจัดหนักจัดเต็มให้ทุกคนอีกวันนะครับก็อย่าลืมติดตามกันในชมรมครอบครัวแจ็คอินไซด์กันด้วยกันครับ